รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์กับบรรยากาศเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
โดยเช้าวันนี้เรายังคงมีพรดีๆมาส่งท้ายปีกันเช่นเคยนะคะ แต่จะมาจากท่านใดบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ข้อเจริญสุขสวัสดีญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ทุกฐานทุกคน นะ ปีใหม่ มาแล้ว ก็ พากันตั้งใจทำอะไรที่ดีๆที่ไม่ไม่นะ อ่าสิ่งที่แล้ว ก็แล้วไป ถ้าผิดพลาดก็แก้ไข ถ้าสิ่งนั้นยังไม่ได้ทำคิดว่าจะทำก็เริ่มทำเสีย ทำให้ดีเพราะว่าชีวิตนี่มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะมันไปกับกาลเวลา เวลาผ่านไป ก็พาให้ชีวิตเราผ่านไปพาให้อายุเราผ่านไป ก็ มันจะไปก็ไปเถอะแต่ว่าให้มัน ผ่านไปอย่างส่งคุณส่งขา ให้ได้ประโยชน์ ประโยชน์นั่นก็เป็นประโยชน์พวกเราเองทุกฐานทุกคน และประโยชน์กับลูกหลาน ประโยชน์กับผีกับน้อง ประโยชน์กับประเทศชาติ ประโยชน์กับ ทุกหมู่เหล่าที่จะ เราได้สัมผัสนะนะ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี่ถือว่าสำคัญแต่สำคัญที่สุดสุดสำคัญก็คือ อย่าให้ปีมันหลวงเลยไปเปล่า และมองอนาคตให้ออกว่าเราจะทำอะไร จะทำบันปลื้อวางแผนให้ดีแล้วทำให้เราได้สิ่งที่ดีมีประโยชน์ ตามมุ่งมา่ปรารถนา อันนั้นจะทำให้เรา มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จนั้นเขาก็ พยายามทำในสิ่งที่คิดว่าจะทำและทำได้พอถึงปีใหม่เขาตั้งตัวไม่ ถ้าคิดว่าจะเลิกเหล้าเลิกสูบบุหรี่อะไรก็เป็นอย่างดีนะ เลิกสิ่งที่ดีงาม ไม่ได้ แต่ต้องเลิกสิ่งที่ไม่ดีแล้วมาทำในสิ่งที่ดีงาม ให้เกิดคุณเกิดขาเกิด มีชีวิตชีวาขึ้น ทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยบุญมีความสดใสมีความผ่องใส ลูกหลานกับ รักพอใจ เราไม่ต้องเป็นที่รังเกียจของใครนะ เรื่องเสพสิ่งมึนเมาให้โทษที่อยากจะย้ำว่า ขอให้ เว้นได้เว้นเลิกได้เลิกนะตั้งจิตอธิษฐานตั้งขึ้นปีใหม่แล้ว เราเลิกเสพสิ่งมึนเมาให้โทษเสีย แล้วชีวิตจะผ่องใสขึ้นมาอายุยืนยาวนะ สุขสบายกายใจได้แน่นอนนะก็ขอฝากไว้ทุกท่านทุกคนนะสวัสดีสวัสดีก็เจริญพร
ก็อยากให้ทุกคนได้ ทบทวนปีเก่า ว่าสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว เราพลาดโอกาสอะไรไปบ้าง โอกาสที่ดีๆที่เราได้แล้วเราได้ทำอะไรไปบ้าง สรุปลงตามหลักของพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำ เพราะทำแล้วตนเองนั้นจะเดือดร้อนทั้งปัจจุบันทั้งอนาคต สิ่งใดที่เป็นความดี ก็พยายามสั่งสม ชีวิตก็เหมือนกับ แจกันดอกไม้ แจกันดอกไม้ถ้าเราเอาดอกไม้สวยๆใส่เข้าไป หลายๆดอก แจกันนี้มันก็จะเริ่มสวยขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่เอาอะไรใส่ไปเลยมันก็จะเป็นแจกันว่างเปล่า หรือถ้าเราเอาสิ่งสกปรกใส่เข้าไป แจกันนี้ก็จะเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก ชีวิตเราจึงเหมือนแจกัน เราจะเอาอะไรใส่เข้าไป จะเอาดอกไม้งามๆใส่ หรือเราจะไปเอาปล่อยให้มันว่างไปเฉยๆหรือจะเผลอเอาสิ่งสกปรกใส่เข้าไป ทุกคนรักตัวเองปรารถนาจะให้ตัวเองมีความสุข ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องสร้างเหตุที่ดีงามให้เกิดขึ้น คนเรามีดีอยู่สามดีด้วยกัน หนึ่งคิดดี จะคิดอะไรก็พยายามคิดแต่เรื่องที่ดีๆ สอง พยายามพูดดี คำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานใครๆก็อยากฟัง เราเองเราก็ชอบฟังแล้วสบายหูสบายใจ ที่เขาบอกว่าอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย คือความพูดที่เป็นภาษิตคำพูดที่ดีๆคำตักเตือนที่ มันออกมาจากจิตใจที่ดีงามนั้นมันฝังใจไป นานแสนนาน อีกประการหนึ่งก็คือทำดี ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น อันนี้ก็เป็นความดี เพราะคนเรามีดีอยู่สามดี ท่านทั้งหลาย ปีใหม่ย่างเข้ามาแล้ว ก็ขอให้ท่าน เริ่มทำดีให้แก่ชีวิต ตั้งแต่ วันที่หนึ่งเป็นต้นไป แล้วท่านก็จะมีแต่โชคดี ขอความสุขความเจริญ ใน ชีวิตที่ดีงามจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ขอปรารภถึงความเปลี่ยนแปลงในวันคืนเดือนปี ที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในโอกาสอันใกล้นี้ ในบทธรรมที่พุทธองค์ตรัสมาโดยตลอดในความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในวิถีชีวิตมนุษย์ มนุษย์เราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่มนุษย์ไม่ค่อยจะเรียนรู้หรือสร้างความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่บนชีวิตของมนุษย์อยู่เสมอ มนุษย์สามารถรับทราบความเปลี่ยนแปลงของวันเวลาของโลกในการที่จะเปลี่ยนผ่านวันคืนเดือนปีได้ ซึ่งในโอกาสในปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็จะมอบ หลักธรรมแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ให้เราเข้าใจว่า ชีวิตของมนุษย์เรามีความเสื่อมความสิ้น ความเสื่อมความสิ้นนี้คือความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่การที่เราเปลี่ยนแปลงจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่เปลี่ยนแปลงจากผู้ใหญ่เติบโตมาเป็นคนกลางคนเปลี่ยนแปลงจากคนกลางคนมาเป็นวัยทำงานเปลี่ยนแปลงจากวัยทำงานมาเป็นวัยพ่อแม่ผู้สูงอายุเปลี่ยนไปจากพ่อแม่เปลี่ยนจากวัยของพ่อแม่ผู้สูงอายุมาเป็น วัยชรา ซึ่งวัยชรานี้คือเตรียมเวลาที่จะลาจากโลกมนุษย์นี้ไป ทุกๆวัยคือวัยแห่งการเดินเข้าไปหาความเสื่อมความสิ้น ความแก่ความเจ็บความตาย ตรงนี้คือสาระสำคัญที่เราจะได้จาก ปัจจัยของโลก ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เราได้เกิดความรู้ที่จะนำมาสู่การเทียบเคียงกับชีวิตว่า ชีวิตที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เรา จะได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญแห่งความมีอยู่ของชีวิตว่าก่อนชีวิตที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นหรือเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ตาม สิ่งใดก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในขณะนี้สิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้น เราได้ทำสิ่งที่เป็นสาระสำคัญให้เกิดขึ้นบนชีวิตของเราหรือไม่ เพราะหากว่าเราไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราในเวลานี้ สิ่งสิ่งนั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สาระประโยชน์ที่เราควรจะทำเราก็จะไม่ได้ทำเท่ากับว่าเรากำลังปล่อยให้สาระประโยชน์ผ่านหายไป วันคืนเดือนปีที่เปลี่ยนแปลงก็มีเพียงแค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้นหากเราใช้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งด้วยความขาดสติวันหนึ่งคืนหนึ่งที่ล่วงไปก็เป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งที่ไร้ความหมาย ในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพร เป็น พรปีใหม่ที่จะให้กับพวกเรา ได้ใช้ในการดำเนินชีวิต ขอให้พวกเราได้อธิษฐานถึงพระรัตนตรัยอันเป็นอุตตมมงคลเรียกว่ามงคลอันสูงสุดในโอกาสปีใหม่นี้ เพื่อเป็นเครื่องรองรับจิตใจของพวกเราด้วยบทที่ว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าระลึกย้ำย้ำซ้ำๆอย่างนี้แล้วก็อธิษฐานให้พระรัตนตรัยจงมีฤทธิ์มีอานุภาพปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราทุกคนให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงพ้นจากความเดือดร้อนทั้งปวงพ้นจากเวรภัยทั้งปวงปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงประสบความสุขความเจริญตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้ทุกคนเทอญ
ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง อาจจะ มีอะไรต่ออะไรที่ นำความสุขมาให้กับเรา แต่มันก็จะไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียว มันก็จะมีอุปสรรคมีความยากลำบาก นะ แต่ถ้าเรามั่นคง ในความดี รักษาศีล ให้ถึงพร้อม ความทุกข์ก็จะเบาบางอุปสรรคก็จะน้อยลง และยิ่งถ้าเราฝึกจิตด้วย ฝึกจิตให้ เข้าใจ ในความจริงของชีวิต ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ ให้รู้ว่า มี กับหมดเป็นของคู่กัน ได้กับเสียเป็นของคู่กัน มีเจอก็มีจากมีพบก็มีพราก ถ้าเรามี ความเข้าใจเช่นนี้ด้วยเนี่ย อะไรเกิดขึ้นกับเรา ใจก็ไม่ทุกข์ มีความพลาดพลาดสูญเสียเกิดขึ้น จิตก็ไม่หวั่นไหว ใจก็ไม่กระเพื่อม สามารถจะมีความสุขอยู่ได้ เพราะตระหนักว่า ความสุขที่แท้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการมีการได้ ไม่ได้เกิดจากการกินการดื่มการเที่ยวการเล่นการช็อป แต่เกิดจากการที่จิตได้พบความสงบ สงบไม่ใช่เพราะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค แต่เพราะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรค เป็นเพราะจิตไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อม นะ ไม่ว่า มีหรือหมด ได้หรือเสีย จิตก็ยังไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่นี้เนี่ยนะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีกำลังใจ ในการทำความดี มั่นคงในการรักษาศีล แล้วก็หมั่นฝึกจิต ให้มีสติให้มีความรู้สึกตัว ให้เห็นความจริงแจ่มแจ้งของชีวิต เพื่อที่ จะได้รู้เท่าทันความเป็นไป ของโลก ว่าเป็นธรรมดา และสามารถจะพบความสุข นะ ท่ามกลางความผันผวนปรวนแปรได้ เจอทุกข์ จิตก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่กระเพื่อม สามารถจะเห็นสุข ท่ามกลางความทุกข์ได้ นะ ขอให้ บุญรักษา ธรรมคุ้มครองทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุขปลอดภัยไกลทุกข์ นะ ให้ได้พบกับ ความสุข ความสงบ และสามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทั้งปวงได้ด้วยจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบาน เจอร้ายก็เปลี่ยนให้กลายเป็นดีหนักให้กลายเป็นเบา และเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นธรรม มีความสุข นะเป็นที่หมายด้วยกันทุกท่านขอเจริญพร
ในช่วงใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ วันนี้อาตมาภาพมีเทคนิคหรือว่ามีเทคนิค ในการพัฒนาตนเองเพื่อต้อนรับกับเทศกาลปีใหม่ เทคนิคที่หนึ่ง รักตัวเองมากๆนะปีใหม่นี้รักตัวเองมากๆรักตัวเองต้องทำอย่างไร รักตัวเอง ต้องพัฒนาตัวเอง เอาสิ่งดีๆเข้ามาให้ตัวเอง หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดี นะอันนี้เป็นการรักรักตนรักตัวที่ถูกทาง เพราะว่า หลายๆท่าน รักตัวเองแต่รักในทางที่ผิด รักตัว แต่ไม่กลัวตาย ใช้ได้ไหมไม่ได้ รักตัวต้องกลัวตายด้วยนะรักตัวต้องไม่นำสิ่งที่เสี่ยงเสี่ยงเข้ามาให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ ใครที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองนะให้ประสบความสำเร็จให้มีชีวิตที่รุ่งเรืองนะ ต้อง รักตัว รักตนในทางที่ถูกที่ควรนะทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราเช่นไม่เคยให้ทานก็ลองลองให้ทานดูนะไม่ต้องไปวัดก็ได้นะเลี้ยงสุนัขจรจัดก็ได้เป็นวาเลนเทียเป็นจิตอาสานะเอื้อเฟื้อแบ่งปันกับบุคคลรอบข้างเนี่ยก็เป็นการหาความดีใส่ตัวแล้วก็เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีด้วย หน้าที่ของชาวพุทธที่ดีก็คือ เอาดีใส่ตัว นะต้องเอาความดีเอาบุญเอากุศลเข้าหาตัวเองแต่ไม่ใช่เอาความชั่วไปใส่คนอื่นนะ เอาความดีใส่ตัวแล้วก็เอาความดีแบ่งปันให้คนอื่นด้วยอันนี้เป็นเทคนิคประการที่หนึ่ง เทคนิคประการที่สองก็คือ อย่าประมาท ปีใหม่นั้นถือว่าเป็นเทศกาลที่บั่นทอนชีวิต นะทุกครั้งที่เราแก่ไปหนึ่งปีเนี่ยชีวิตเราก็สั้นลงไปหนึ่งปีอะไรที่อยากจะทำต้องทำ พ่อแม่ที่ยังไม่ได้แบ่งสมบัติก็แบ่งเสีย <laughs> คนที่พ่อแม่มีชีวิตอยู่จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็เลี้ยงเสีย ไม่งั้นเวลาผ่านไปอาจจะพลาดโอกาสอันดีความดีใดๆที่ปรารถนาจะทำหน้าที่กิจการอะไรที่อยากจะทำ นะทำเสียอย่ารีรออย่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปบางครั้งโอกาสอาจจะไม่เหลือให้เราก็ขอฝากเอาไว้ปีใหม่นี้หนึ่งรักตัวเองในทางที่ถูกที่ควรหาความดีเข้าใส่ตัวสองอย่าประมาท คุณงามความดีอะไรจะทำจะเลี้ยงดูพ่อแม่จะเกื้อกูลใครอะไรกตัญญูกตเวทีต้องรีบทำอย่าผลัดวันประกันพรุ่งเอาละสุดท้ายนี้ก็ขออนุอวยพรนะให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านนะขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงนะจงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลายในเทศกาลปีใหม่นี้นะขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมนุษย์สมบัติก็ดีสวรรค์สมบัติก็ดีพรหมสมบัติก็ดีและนิพพานสมบัติก็ดีขอให้ได้ให้ถึงให้สำเร็จสมดังมโนรสความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการขอเจริญพร
เจริญสุขในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ พรที่พระอาจารย์อยากจะให้เนี่ยอยากจะขอเป็นชวนพวกเราได้นำไปสู่การปฏิบัติตนเนาะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนกลับเข้ามาสำรวจใจเนาะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีหนึ่งเดือนหรือแม้แต่เมื่อวานนี้ก็ตามเราได้ทำสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมีสิ่งไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนแล้วนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ นั้นอันที่หนึ่งคืออยากให้เราได้กลับมาสำรวจใจ เนาะแล้วก็จัดการตรงนี้เสีย ข้อที่สองนะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเจอทั้งเรื่องร้ายเรื่องดีอาจจะมีทั้งคนที่ดีกับเราคนที่ทำร้ายเรา นะอาจจะมีเรื่องที่เรารู้สึกชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะหลายๆอย่างสำหรับปัญหาเนี่ยมันอาจจะยังคงค้างคาแล้วก็ไม่สามารถนำไปสู่การแก้ไขได้ก็อยากให้พวกเราได้เริ่มต้นจากการแก้ปัญหาอันที่หนึ่งด้วยการยอมรับแล้วก็ปรับใจ นะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะเมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆถ้าเราไม่ยอมรับเลยเนี่ยมันจะยากต่อการที่จะเรียนรู้นำไปสู่การเข้าใจแล้วก็อยู่กับมันเพราะฉะนั้นข้อที่สองคือเรื่องของการปรับใจแล้วก็ยอมรับเราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรยากเมื่อเรารับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วทุกอย่างมันสามารถเดินไปต่อได้เสมอ ส่วนข้อศึกษาข้อสุดท้ายเนาะลองดูก็คือหาเรื่องใหม่ๆทำในสิ่งที่ดีๆทุกๆวัน อาจจะเริ่มต้นจากตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมานะลองดูว่า ใจเราเป็นแบบไหนนะเราจะอนุญาตให้ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับเราต่อไปหรือไม่นะหรือเราจะแบบรู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ใหม่ เริ่มต้นเช้าด้วยความสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีสติ นะสามอย่างนี้พระอาจารย์ถือว่าเป็น หัวข้อสำคัญเนาะมันสามารถนำไปสู่การที่คนคนหนึ่งเนี่ย จะทำให้ปีใหม่นะไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือจะเป็นปีไหนๆก็ตามเนี่ยเป็นปีที่ดีที่สุดของเราเสมอไม่ใช่เฉพาะสามร้อยหกสิบห้าวันเนาะแต่พระอาจารย์เชื่อแน่ว่าหากเราทำได้เนี่ยมันจะนำไปสู่การที่เราดำเนินชีวิตตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่เราจากโลกนี้ไปด้วยใจที่เป็นสุข
เชื่อว่าพรดีๆที่ได้รับจะนำมาซึ่งความสุขและถูกใจหลายๆท่านนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางและจะมีอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัตน์วันนี้ปรางรัตน์มีพุทธศาสนาสุภาษิตน่าคิดโดยพระศรีวชิระบัณฑิตมาฝากให้พินิจค่ะเราไปสดับรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ทวิชาโนปราภโว ผู้มีความรู้ในทางชั่วเป็นผู้เสื่อม เราท่านทั้งหลาย มีความดีและความชั่วในสิ่งที่เราควรรู้ในสิ่งที่เราควรศึกษา ถ้าเราศึกษาเฉพาะในทางดีแต่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาในทางชั่วด้วยบางทีก็อาจจะไม่รู้เขารู้เรา ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเราจะศึกษาเฉพาะความชั่วของผู้อื่นอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้จิตใจของเรานั้นเกลือกกลั้วไปด้วยความชั่วของบุคคลอื่นเพราะเราไม่สามารถที่จะทำให้บุคคลอื่นดีได้ทุกคน ดังนั้นความชั่วถ้าเกิดว่าเรามองเห็นเฉพาะความชั่วของบุคคลอื่นเราจะหาความสุขแก่ตัวเราเองเราจะหาความสุขจากบุคคลอื่นไม่ได้เลย ถ้าเราศึกษาเฉพาะความชั่วความชั่วนั้นก็จะอยู่ติดในจิตใจของเรา เมื่อความชั่วอยู่ในจิตใจของเราเราอย่าลืมว่าเมื่อความชั่วหรือยางเหนียวไปติดอยู่ในจิตใจของใครก็แล้วแต่เมื่อมันหุ้มห่อไว้ มันจะอาจจะไม่ให้ช่องในการที่จะคิดถึงคุณงามความดีแก่ตัวเราเองเลยก็ได้ดังนั้นเมื่อเรารู้เฉพาะความชั่วเมื่อความชั่วห่อหุ้มจิตใจของเราไว้ ความชั่วก็จะบีบรัดจิตใจของเราให้หลงไปทำในสิ่งที่ชั่ว และเมื่อเราได้หลงไปทำในสิ่งที่ชั่วแล้ว การที่เราจะกลับมาแก้ตัวในสิ่งที่ชั่วนั้นถ้าเป็นบางอย่างที่สามารถแก้ไขได้เราก็อาจจะแก้ไขได้ แต่ถ้าเป็นบางอย่างที่เราแก้ไขไม่ได้เราคงจะเสียใจไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นการศึกษาในทางดีจึงมีประโยชน์กว่าศึกษาในทางชั่วเพราะความดีเมื่อห่อหุ้มอยู่ในจิตใจของเราแล้วจิตใจของเราก็จะได้รับอานิสงส์จากความดีนั้นทำให้เราได้กระทำในสิ่งที่มีคุณงามความดีเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่เราท่านทั้งหลายแต่ถ้าเกิดว่าเราศึกษาในส่วนที่ชั่วมากจนเกินไปจิตใจของเราก็จะห่อเหี่ยวและจิตใจของเราก็จะหลงไปทำในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์แก่จิตใจของเราดังนั้นขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ตั้งจิตตั้งใจในการศึกษาในสิ่งที่ดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของเราขออนุโมทนาว่าเราท่านทั้งหลายขออย่าได้ศึกษาในส่วนที่แย่ของตนเองอย่าได้ศึกษาในส่วนที่แย่ของบุคคลอื่นมากจนเกินไปและถ้าเกิดว่าในส่วนที่แย่มีอยู่ในจิตใจของเราขอให้เราได้อโหสิกรรมขอให้เราได้ยกโทษแก่การกระทำผิดของเราในอดีตเพื่อที่จะปรับปรุงเพื่อทำให้ดีในอนาคตและปัจจุบันขณะนี้ขออนุโมทนาเจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะขอบพระคุณและ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ